มาดูคู่บิ๊กแมตช์ครับ มันมาช้าหน่อย เข้ารอบชิงครับ วันนี้ท่านผู้ชม เยอะครับ 2-1 ไปต่อ 2-1 แล้ว
เซฟเซฟ
ตรงนี้เสิร์ฟออก นี่แอดมินเริ่มปวด แขนแล้ว วันนี้พี่รอดน่าจะเข้ากาครับไม่มีแรง อันนี้ฟาดไม่ข้ามติดนิด ยาวเริ่ม เครียดแล้วครับ แอดมินวางของอยู่ สูสีครับ 12 เท่า เริ่มได้ใจแล้วครับมีสีสัน วันนี้แอดมินร้อน
อยากบอกคำหยาบใช่ปะ
ตอนนี้แอดมินร้อน วันนี้กองเชียร์เยอะ รอบชิงครับ ลูกนี้พลาด
ไม่รู้เรื่อง
<laughs>
เข้ามามันบอกเลย